สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้โบก็จะมาแชร์และก็แบ่งปันเนาะว่าปัญหาของเกษตรกรไทยที่ทำนา อันนี้จะเป็นในการทำนาที่ไว้ใช้รับประทานในครัวเรือนนะคะ เป็นข้าวมะลิ 105 ก็ทำนาอยู่ที่ตำบลโคโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ ก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวลงไปในทุ่งนานะคะ แล้วก็เมื่อรถเกี่ยวข้าวลงไปในทุ่งนาก็จะทำให้ข้าวมันไม่แห้งเนาะ ก็ต้องมีการมาตาก เพราะว่าก็คือหนึ่งปัญหาที่ทำไมเราต้องตาก เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการอบข้าวเนาะ เราก็ต้องใช้แสงแดดธรรมชาตินี่แหละ และปัญหาที่สองที่พบก็คือเนาะสถานที่ที่ตากเนาะ เราก็ต้องเลือกตรงที่ไม่ได้ มีการสัญจรมากนะคะ แล้วก็ต้อง ปลอดภัยทั้งคนที่ ใช้พื้นที่ถนนเนาะ ถึงว่าจะไม่มีการสัญจรเราก็ต้องเก็บในตอนกลางคืนนะคะ เก็บในตอนกลางคืนก็คือจะต้องพับไว้ริมทางเนาะ โกยข้าวพับไว้ริมทาง แล้วก็ต้องตั้งสัญลักษณ์ให้เขามองเห็นด้วย แล้วก็อันที่สามที่มีปัญหาแน่นอนก็คือฝน อันนี้ฝนเนี่ยข้าวเนี่ย กี่วันแล้วนี่วันไงเฮ้ย3 วันแล้วโดยปกติเนี่ยคือจะต้องได้เก็บแล้วนะคะ เนี่ย ก็เนี่ยเขาจะต้องขนไปกระจายตากให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะไม่งั้นเนี่ย อันนี้เขาขนไปตากให้มันกระจายให้บางที่สุดนะ3 วันแล้วนะคะ แล้วก็ต้องทำนี้ไปตลอดทั้งวันอ่ะ แบบเกลี่ยบ้าง แล้วก็ตอนกลางคืนก็เก็บเนาะ อันนี้จะเห็นว่าเม็ดข้าวสีดำๆนั่นน่ะ คือ มันโดนน้ำมันโดนน้ำฝน เนี่ยปีนี้เป็นปีที่แปลกมาก ก็คือในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ไม่น่าฝนจะ มาหนักนะคะ ไม่ใช่มา เบาๆนะคะมาแบบว่าเหมือนฤดูฝนเลย แต่กลางวันเนี่ย ตอนนี้ที่กำลังถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ตอน 10:30 แดดร้อนมาก แต่การตากข้าวทำไมจะต้องตากตอนแดดนะคะ ตอนเช้าเขาจะไม่มาตากนะ เพราะว่าเขาต้องรอให้แดดออกมั่นใจว่า จะเอามาตากได้ ก็เลยต้องทำตอน ตากข้าวต้องทำตอนก็คือประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปนะเนี่ย ที่พี่สาวทำนะนี่ก็คือแชร์จริงๆเลยจากที่ทำนะคะ แล้วพี่เขยก็เนี่ย ตักให้พี่เขยใส่รถดั้มเอาไปเท ก็คือกระจายให้มันบางที่สุดเท่าที่ได้บางได้ แล้วก็จะใช้เวลาเกลี่ยเนี่ยทำไมต้องใช้คราดที่มันเป็น ซี่แบบนี้เพราะว่าต้องการแบบว่า ให้เวลาคราดแล้วก็คือพยายามที่ให้ เมล็ดข้าวทุกเมล็ดนะคะโดนแดดนั่นเอง ก็อย่างที่ปีนี้เนาะตามที่โบได้แชร์ไปก็คือปีนี้ราคาข้าวมะลิ นาปีเนี่ย ต่ำมากนะคะต่ำมากได้ที่ ความชื้นถ้าข้าวที่แบบเกี่ยวเลยเอาไปส่งเลยก็อยู่ที่10 บาท10 บาทนะประมาณ10 บาทนะที่โรงสีรับซื้อตอนนี้ก็คือปีนี้ปุ๋ยก็แพง ก็แต่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าเราก็ต้องบริโภคข้าวเป็นมื้อหลักอยู่แล้วก็เลยจะต้องทำนานี่แหละค่ะ ก็เลยเนาะ ก็คือปัญหาที่มันแก้ไม่หายสักทีเนาะเกษตรกรไทย ก็วิดีโอนี้ก็มาแบ่งปันนะคะเนาะเด็ก ว่าทำไมตากข้าวมันมีปัญหาอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมต้องตากข้าวทำไมต้องมาทำกลางแดดร้อนๆมันก็คือไม่มีตัวเลือกที่เราสามารถเลือกได้นะคะ ก็ ใครชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง โบไหมไทยด้วยนะคะก็ไปก่อนค่ะไม่เพลงเนอแมวบางโปมามือบางโปนหาเสราหากะหากระเดาเพราะว่าสดยเพลงอยู่จอโมนี่นะไม่เพลงเดี๋ยวเธอบับ มันดูเธอเสรและชนำนี่มือมามันสงุดนะมันน้องใบไงหลังหนึ่งโจบูนไงเฮยเนาะนี่นะก็ เนาะเฮ้ยนี่คือปัญหาของเกษตรกรเยอะเนาะอะไรชาววิดีโอนี้ช่วยกดติดตามพงเนอไม่เอาบางโปนตัวเซินออกกุจะเจริญ